ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ที่มีโอกาสใกล้มงมากที่สุด ตามความเห็นส่วนตัวนะคะและเนื่องจากช่องนี้จะเน้นการพูดถึงโครงสร้างใบหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวจะขอสอดแทรกเพิ่มเติมค่ะ คนแรกนะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยคือน้องกชเบลค่ะ หลายๆ คนเนี่ยคุ้นหน้าเพราะว่าเคยแสดงละครคุณธรรมมาก่อนค่ะ คนนี้นะคะเป็นคนที่ไลฟ์เก่งพูดเก่งนะคะ แล้วก็สามารถ present product ได้ดีค่ะ ที่ชอบดูเป็นพิเศษนะคะคือการ present เสื้อผ้าค่ะ
เออมาอยู่ที่นี่อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า อุ้ย
ซึ่งน้องกชเบลค่ะนำมา
น่าจะแบบ เป็นเกียรติเหลือเกินถ้าเราได้มาด้วยวันนี้ก็ได้มาก็รู้สึก
mix and match ได้เหมาะมากๆค่ะ แล้วก็มาพูดถึงโครงสร้างใบหน้ากันค่ะ สัดส่วนใบหน้าจะมีความยาวบริเวณด้านล่างค่ะ และเป็นคนที่มีสัดส่วนความกว้างของใบหน้า ดวงตาเนี่ยเป็นตาสองชั้นค่ะ จมูกจะเป็นแนว slope ปลายพุ่ง ริมฝีปากจะเป็นคนที่มีเนื้อนะคะ จะเป็นแนวสายฝอเลยค่ะ อีกคนที่ต้องขอพูดถึงนะคะ เพราะว่าติดตามไลฟ์น้องเขามานานมากค่ะ คือน้องหมอแจน เป็นคนที่ไลฟ์เก่ง มีความเป็นธรรมชาติตลกมากๆ น้องแจนก็จะเป็นคนที่มีแก้ม มีตาสองชั้น ทรงจมูกก็จะมีสันนะคะ แล้วก็มีเนื้อตรงปลายค่ะ รูปปากจะเป็นคนที่มีริมฝีปากชัดนะคะ แล้วก็มีเนื้อค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะรู้สึกว่าสองคนนี้มาแรงมากๆนะคะ ทุกคนเชียร์ใครกันบ้างยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ